วันนี้ฝนตกเนาะแมงเม่าออกเยอะเลย เนี่ยอึ่งอ่างก็ออกมากิน อึ่งอ่างก็มากินแมงเม่าสองตัวอ้วนแล้วเนี่ย โอ้กินจน พุงจะ กินจนพุงแบบใหญ่มากเลย กินจนอิ่มมาก เออกินจนอิ่ม หมาก็มากินด้วย ดีมากเลยวันนี้ โอ้เยอะ แมงเม่าเต็มบ้านเลย นี่แมงเม่าเยอะมากเลย หลังจากฝนตกหนัก หมาก็มาดูอึ่งอ่าง หมาก็บอกว่าจะทำยังไงกับอึ่งอ่าง อึ่งอ่างเขาก็มากินแมงเม่า หมามันไม่ทำอะไรอึ่งอ่าง เพราะว่าหมาเขาก็เห็นอึ่งอ่างกลางพุงใหญ่หมามันก็กลัวอึ่งอ่าง จะแตกแล้วท้อง อ่า นั่นก็ท้องจะแตกแล้ว แมงเม่าเยอะมากเลย โอ้ น่ากลัว เยอะเกิน เยอะเกิน เยอะ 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 เยอะ